I'm heroic. Oh baby. ว่าไงสางหลังผมและสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กับผม Trenchtaser วันนี้เราอยู่กับ game Command Conquer Red Alert Remastered สการและชนะสงครามในเดือดภาคสามกันที่เดือดสีแดงภาคสามความวุ่นวายสีแดงภาคเดี๋ยวอุ้ยภาคสามอีกแล้วโอ้ยชีวิต เออเรื่องมีตลอดเลย สั่งการและชนะสงครามแดงเดือดภาคหนึ่งกันที่เดือดสีแดงภาคหนึ่งความวุ่นวายสีแดงภาคหนึ่งภาคทำใหม่นะ หลังจากที่เราได้จบภารกิจยึด Battle Lab แล้วก็ Chronosphere ก็ถูกทำลาย ต่อไปเราจะไปเล่นกันต่อที่ภารกิจที่ สิบสาม คราวนี้ผมขอเลื่อนไปด้านใต้ ใช่ เพราะมันเว้นสวย มันจะเว้นตรงนี้สวยมาก เพราะฉะนั้นเริ่มกันเลย ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกมันเสี่ยงคุ้มกันไอน์สไตน์ในพื้นที่แออัดแบบนั้น จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เถอะนะ มันทำ และตอนนี้เราได้ตัวมันแล้ว เครื่องติดตามจะใช้ได้แค่ในระยะแค่ห้าร้อยไมล์เท่านั้น อะไรทำให้เธอแน่ใจล่ะว่าพวกพันธมิตรจะมาช่วยเขา แกดูก็รู้แล้วว่าเขาน่าจะตายจากการโจมตีไปแล้ว นั่นอาจจะเป็นจริงก็ได้ เพราะตอนนี้ไม่มีข้อมูลรั่วไหลเกี่ยวกับการจับตัวไอน์สไตน์และก็การประหารของเขาออกไปเลย พวกพันธมิตรจะมาช่วยเขาแน่ และเราสามารถติดตามเขาจากนาฬิกาของเขาได้ ใช่ครับสหาย และเขาจะพาเราไปหา Chronosphere ได้ พิกัดของพวกพันธมิตรส่งมาแล้ว ด้วย Chronosphere และม่านเหล็กอีกไม่ช้าพวกเราจะไร้เทียมทาน เตรียมทีมจู่โจมให้พร้อม ระวังให้ดี เรดาร์ของพวกพันธมิตรจะส่งรหัสทำลายตัวเองไปที่ Chronosphere อัตโนมัติถ้าเกิดมันเจอศัตรูมา ถ้าคุณถูกตรวจเจอก่อนที่เรดาร์จะถูกยึด เราจะเสีย Chronosphere ไป สูญเสีย Chronosphere ไป มันไม่ใช่ทางเลือก
Reinforcements have arrived.
ใช่ มันไม่ใช่ทางเลือก แล้วผมก็เลือกไม่ได้ด้วยปัญหาที่จะที่จะไม่ทำเพราะผมจะเป็นต้องทำไงเพราะท่านสตาลินสั่งมาผมจำเป็นที่จะต้องทำแต่คราวนี้ผมขอสร้างฐานก่อนเอ่อ วี สอง เขาอยู่ด้านในส่วนพวกนี้เดี๋ยวเราจะตั้งฐานกันก่อน
Options.
พอตั้งฐานเสร็จปุ๊บเดี๋ยวส่งไอ้พวกนี้ออกมานำหน้าเอาแค่กันก่อนยังไม่ต้องออกสำรวจอะไรมากตอนนี้ใช่เพราะยังไงพวกนี้มันเจอผมมันมาบุกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเดี๋ยวมาอย่างงี้มึงมีแก๊ปใช่ไหมสารภาพมาดูดิใช่มันมีแก๊ปมาเดี๋ยวแก๊ปอยู่ไหนแก๊ปอยู่ไหนมึงสารภาพมาเดี๋ยวนี้แก๊ปอยู่ตรงไหนแปลว่าโดนยิงพังแล้วไม่เป็นไรรอดตาย ที่เสร็จปุ๊บผมอยากได้หมา เอาหมาเปิดพื้นที่ พอหมาเปิดพื้นที่เสร็จปุ๊บเราก็ค่อยไปต่ออุ้ยแต่ map map ยาว map นี้ยาวอยู่อ่าฮะ
Construction complete.
ใช่ ตั้งลงแร่
Construction options.
ตั้งลงหมา
Building.
จากนั้นเดี๋ยว นี่นี่จะให้กูหาแร่ให้ใช่ไหมถามจริง ไม่มันไม่ฉลาดเหมือนภาคสองเลยอะ ภาคสองนี่มันรู้นะว่าแร่อยู่ตรงไหนแต่ภาคนี้คือเราต้องหาให้มันถูกต้องให้ตายสิ เราเสร็จปุ๊บทีนี้เรดาร์โดมเป็นสิ่งจำเป็นอ่ะฮะ แล้วได้น้องหมา ในส่วนนี้เราจะส่งน้องหมาลงไปสำรวจตามพื้นที่ใช่อ่ะฮะ ตรงนี้มาจุดนี้ส่วนที่เหลือ ตรงส่วนตรงนี้ทะแยงมา เราจะผลิตฐาน ออกมาสักครู่หนึ่งแล้วเราก็จะเตรียมตัวบุกกันเลย คืออย่างน้อยบุกเร็วก็ดีอะเล่นนานแล้วปวดจิตเกมนี้เอาพูดตามตรง อ่ะฮะพอเสร็จปุ๊บ หลังจากที่ภารกิจที่แล้วมันมี helipad มาน่าจะต้องมีให้ใช้แน่นอน ทีนี้ SAM site ลงมาเสร็จปุ๊บ พอ SAM site มาเราจะโหลด War Factory เพื่อที่จะโหลดอ่า ore Mine Ore Truck ใช่ เพื่อที่จะโหลด Ore Truck มาแล้วเราก็จะได้แร่เยอะๆแต่ทีเนี้ยเราต้องหาเรดาร์โดมไงปัญหา โซนเนี้ยเอาทางเรืออีกแล้วเหรอถามจริง ไม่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 คิดจะบุกทางอื่นเลยใช่ไหมเอาทางเรือมาอย่างเดียวเลยถามจริงอ่ะฮะ ใช่ เดี๋ยวทีนี้ผมขออนุญาตไปสร้างฐานก่อน คือถึงณจุดๆนี้ผมได้เปิด map เปิดอะไรก็เยอะอยู่พอสมควรทางน้ำมันไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้คือผมไม่รู้จะกันบ้านยังไงดี ก็อย่างที่ว่าแหละพวกนี้มันชอบมากันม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 ากันไม่หยุดจริงๆนะและและจุดที่มันที่จะโดนเล็งส่วนใหญ่คือพวกนี้ไง ใช่ ทีเนี้ยจุดที่ผมเล็งคือจะเป็นด้านล่างเป็นตรงนี้ เล็งไว้ก่อน เดี๋ยวจะดูว่าตรงนี้มันปลอดภัยที่จะไปไหมพอเสร็จปุ๊บอ่ามีเรดาร์ตรงนี้โอเค เดี๋ยวโดดลงไป แล้วก็มาปล่อยตรงนี้ รอดูก่อน ทีนี้ไอ้ส่วนนี้ผมจะให้มันผมจะให้ unit ที่ออกมาคุมคุมบ้านมันก่อนเดี๋ยวผมจะโหลดแมมมอสออกมาเรื่อยๆ
Lost.
โหลดแมมมอสออกมาเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะใช้อย่างอื่นแทน ทีนี้สิ่งที่ผมต้องการภารกิจนี้ผมต้องการมิกด้วย เพราะผมจะไปไอ้นี่ เอาไว้กัน
Insufficient funds.
บ้านใช่ เนี่ยแล้วพอพอใช้เยอะใช่ป่ะ
On hold.
ก็
Building. Unit ready.
พอพอใช้เยอะปุ๊บตังค์หมด อีโทไม่ใช้เนี่ยเต็มจังเลย ขอบคุณ ทีนี้มันมีทางนี้ที่ผมอยากจะเข้าไป เพราะว่าแต่ว่าตรงนี้มันมีเรืออยู่ ด้วยความที่ว่าตรงนี้มันมีเรือผมเลยไม่ค่อยอยากจะเข้าไปมาก เพราะ
Ready.
ผมปัส ดะกับมันไม่ค่อยได้
Unit ready. Building.
อ่าฮะ
Unit ready.
ทีนี้พอส่วนนี้ไม่ค่อยน่าห่วง เดี๋ยวขอเอาไอ้พวกนี้ไปลุยตรงนู้นก่อน เดี๋ยวรอแมมมอสที่เพิ่งจะออก ล่าสุดเนี่ยไปลุยเดี๋ยว
Naval unit lost.
ใครตาย ทางน้ำกันเหรอ อ๋อไอ้พวกนี้นี่เอง อย่าเจอ cruiser นะขอร้อง ไม่เอา cruiser cruiser เป็นอะไรที่นรกแตกสำหรับผมสุดละอ่ะฮะ ใช่ มิกไป พอเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวไม่เหลือ เดี๋ยวเก็บไอ้พวกนี้ไว้ เดี๋ยวรอมิกที่เหลือออกมา ส่วนตรงนี้ไม่ค่อยน่าห่วง ให้ให้แมมมอสพวกนี้คุมกันไว้ เดี๋ยวผมจะได้เปิดแผนที่ว่าไอ้พวกนี้มันควรจะลงไปทางไหน
Select target.
อ่าฮะ ใช่ พอตรงนี้เสร็จปุ๊บก็มีแค่ตรงนี้ กับเราน่าจะโดนยำตีนพอสมควรเพราะฉะนั้นเดี๋ยว save ก่อน
Unit ready. Building.
อืม คือหนึ่งด้วยด้วยว่าภารกิจเราอะแค่เข้าไปยึดถูกต้องอะแค่เข้าไปยึดเฉยๆ
Mission saved.
เข้าไปยึดยึด Chronosphere โดยที่อ่าอย่าทำลายเรดาร์ให้เสร็จก่อน เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้โอเค เดี๋ยวส่งมิกมา ส่งมิกมาเคลียร์เรือพวกนี้ เดี๋ยวจะค่อยตรวจทีหลัง ซึ่งตรงนี้มี โอ้โห มีกองเรือนี่ป่ะ มี cruiser ไหมมีมีแต่ destroyer ถ้ามีแต่ destroyer ก็น่าจะโอเคอยู่ มั้งนะ
Unit ready. Building.
ทีเนี้ยในช่วงขั้นตอนบุกอะเดี๋ยวผมรอรอแมมมอสพวกนี้ เอาแมมมอสพวกนี้ไปคุยกับไอ้พวกนี้ก่อน พอคุยกันเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะได้เอารถแร่ไปดูดแร่ แล้วก็เอาไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวส่งซ่อมนะ เข้าได้ไหมอ่าฮะ
Repairing.
พอไอ้พวกนี้ซ่อมเสร็จปุ๊บ
Repaired. Spy plane ready.
เดี๋ยวผมจะให้พวกนี้ไปเคลียร์ destroyer ตรงนี้
Building.
ส่วนแมมมอสพวกนี้เคลียร์ให้หน่อยด้านบนขอบคุณ อ่าฮะ คือถ้ามี attack move นี่เป็นอะไรที่เป็นประโยชน์มากนะ แต่บังเอิญไม่มีไง อ่าฮะ ไอ้พวกนี้มาถือว่ารอด แป๊บหนึ่ง ยิง ยิง ยิงมัน ยิงพวกมัน มาดูซิว่าสุดยอด สุดยอดรถถังแมมมอสเนี่ย
Building.
มันจะอยู่รอดไหม
Iron curtain ready.
อ่าฮะ ถ้าตรงนี้เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเตรียมตัวไอ้พวกนี้ไปบุกด้านล่างกัน ไอ้พวกนี้น่าจะไม่มีปัญหา รอไอ้พวกนี้ดูดไปก่อนอ่าฮะ ใช่ เดี๋ยวพอถึงคราวบุกจริงๆ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้พวกนี้ใส่โล่เหล็กแล้วเข้าไป เดี๋ยวขอเปิด map อีกรอบหนึ่งก่อน ใช่
Select target.
เปิด map อีกรอบหนึ่งมีตรงนี้
Unit ready.
เดี๋ยวไอ้พวกนี้เข้าไปคุ้มกันอยู่ตรงสะพาน ได้โปรดเข้าไปคุ้มกันอยู่ตรงสะพานและอย่าตาย โอเค เข้าตรงนี้เสร็จปุ๊บทำลายฐานแม่ทำลายฐานนี้เสร็จปุ๊บจริงๆเราน่าจะมีช่างมาสักหน่อย
Training.
เออว่าเอาช่างมาเสร็จปุ๊บ เข้าไปยึด
Unit ready.
พอยึดเสร็จแล้วก็
Training. Unit ready.
ตั้งฐาน
Building.
เฮ้ย genius
Unit ready.
genius ใช้ได้เลยเนี่ย
Training.
โอเค
Construction complete.
ไอ้พวกนี้ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวคันนี้น่าพัง แล้วก็พังเรียบร้อย
Unit lost.
พอทีมนี้มาปุ๊บเดี๋ยวพวกนี้ตั้ง waypoint ตรงนี้ อ่าใช่
Insufficient funds.
คือหนึ่งใน game ปกติเราเราตั้ง waypoint ไม่ได้นะ ใน game ปกติเราตั้ง waypoint ไม่ได้นี่คือผมลง mod ไว้มันเลยมี waypoint ให้ส่วนในพวกนี้เตรียมตัวเข้าไปบุกแล้วก็ตังค์อย่าเพิ่งหมดแต่พวกนี้เดี๋ยวเข้าไปตรงนี้
Ready.
ไปดูดแร่กับฝั่งนู้นเตรียมตัวย้ายถิ่นฐานไปดูดแร่กับตรงนี้เพราะตรงนี้อยู่ใกล้สุด ส่วนตรงนี้ไปคือนี่หาเรื่องตายใช่เห็นไหมหาเรื่องตายเสร็จปุ๊บแล้วผมจะต้องมาบุกเข้าทางตรงเห็นไหมสุดยอดตัดสะพานตรงนี้เสร็จก็ถือว่าโอเคนะมันจะได้ไม่ต้องมาบุกผมตรงนี้ต่อ ถ้าคนมันไม่เดินข้ามมาแปลว่าผมก็ตั้งบุกทางนี้ เมื่อผมไม่คิดเรื่องตัดสะพานตั้งแต่แรกอันนี้ผมโง่จริงเนี่ย อ่าฮะ พอแมมมอสเสร็จปุ๊บเดี๋ยวให้มันมาตั้งกันตรงนี้ตั้งออกตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ให้พวกนี้เข้ามาเดี๋ยวก่อนหน้านั้นไปซ่อมก่อน
Ready. Building.
ไปซ่อมก่อนเพราะตอนนี้ไปบุกน่าจะไม่คุ้มน่าจะเสียเยอะอยู่พอสมควรใช่มันเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มสักเท่าไหร่ อ่าฮะ ไอ้พวกนี้เข้าไปซ่อมพอซ่อมกันเสร็จปุ๊บเราจะได้ไม่ต้องเสียทหารเยอะ ใช่ เชิญเข้าไปซ่อมเลย
Cancel.
ทีนี้พอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวรอ
Ready.
ส่วนมิกเนี่ยไม่น่ามีมิกเนี่ยไม่น่ามีอะไรที่เราจะต้องไปไอ้นี้กับมัน อ่ะฮะ รอยพวกนี้ดูดแร่ฝั่งนี้ไปก็พอ
Repairing.
อย่าหนีสิจะยิงก็อย่าหนี อยู่ให้ยิงก่อนอ๋อขอบคุณ
Unit repaired.
อ่าฮะ
Repairing.
ตรงนี้ถามว่าตรงนี้มีเดี๋ยวต้องเปิดดูก่อนเผื่อมีอะไรที่
Select target.
เราต้องจำเป็นต้องดูมัน
Unit ready. Building.
อ่าฮะโล่ง
Unit repaired.
ตรงนี้ดูดแร่ได้ตามสบายเดี๋ยวขอเข้าไปคุยกับพวกนู้นกันโอเครอยพวกนี้ซ่อมเสร็จเดี๋ยวผมเตรียมตัวใช้โล่เหล็กเตรียมไปบุกกัน คือหนึ่งถ้าพูดตามตรงนะถ้าเกิดไอ้พวก light tank เนี่ยถ้าเกิดมากันเยอะๆนี่ก็คือตายเหมือนกันนะแมมมอสมันก็ไม่ได้อึดขนาดนั้นนะ มันไม่เก่งนะเอาพูดตามตรงอ่ะ มันเหมือนมันไม่ค่อยเก่งอ่ะเจอไอ้พวกนี้ไป
Building.
เสร็จปุ๊บไอ้พวกนี้ลงนี่ส่วนพวก paratroop ลงตรงนี้ อ่า ฮะ
Reinforcements have arrived.
พอเสร็จปุ๊บเตรียมตัว
Lost.
ตรงนี้มีอะไรที่เราต้องห่วงไหมไม่มีเพราะรถแรกยังอยู่ดี
Lost.
เดี๋ยว คนที่ตายก็จะเป็นในพวกนี้อืม เสร็จปุ๊บทีนี้ถ้าเกิดเรามีรถ transport เราไม่มีไงปัญหาคือเดี๋ยวให้ช่างเดินเท้าเข้าไป อ่าฮะ ใจร้ายจริงๆให้ช่างเดินเท้าเข้าไปในฐานศัตรูเลย อ่าฮะ พอในส่วนตรงนี้เดี๋ยวเตรียมตัวแมมมอสเข้าทีนี้คุมได้เท่าไหร่เดี๋ยวขอดูก่อน
Select
คุมได้อีกคันเดียวเองเหรอ่ะ เฮ้ยถามจริงนี่นี่มันโล่เหล็กจากประเทศไหนเนี่ยถามจริง
Unit ready.
เฮ้ยอ๋อแปลว่ายังยังเป็นเวอร์ชั่นที่ยังไม่พัฒนา
Select target.
เป็นไม่ไม่พัฒนาที่กระจอกมากเลยแล้วพูดตามตรงถ้าเกิดมันเป็นอะไรอย่างนี้อ่าฮะนี่เสร็จปุ๊บแมมมอสจงมาเรื่อยๆจงมาเรื่อยๆไม่ต้องสนอะไรงั้นเพราะเองยิงอากาศได้เลยต้องเอาเองไง โอเค ตรงนี้ปลอดภัยมีแค่กองเรือตรงนู้นที่ยังน่าห่วงอยู่เดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะเป็นไง น่าจะยิงไม่ถึงเฮ้ยยิงถึงว่ะ ยิงถึงว่ามี cruiser อยู่ตรงนี้ มี cruiser อยู่ตรงจุดนี้โอเคทีนี้ เดี๋ยวไปเล่น cruiser ก่อน เปิด map เตรียมเล่น cruiser แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ลุยกันต่อ ไอ้พวกนี้ไม่ค่อยน่าห่วงอยู่เยอะแล้วไม่ค่อยน่าห่วง แต่ว่าก็ต้องมาคอยดูว่ามีอะไรที่คอยต้องป้องกันฐานให้ดีหรือเปล่า อือฮึ แป๊บหนึ่งแต่ไหนนี่ก็ save ก่อน ก่อนเตรียมการบุกต้อง save อ่ะทีนี้เตรียมการบุกได้เลยแต่เราขอดูก่อนน่าต้องหาเปิดเปิดเรือตรงนี้มีแค่ destroyer แล้ว cruiser อ๋อ cruiser มันอยู่ในนี้ลืมไปน่าจะติด gap generator เพราะเมื่อกี้ผมเอาไอ้นี่มาเปิดแล้วมันเปิดไม่ได้ อ่ะฮะพอพวกนี้มาอยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บเปิด invisible สำหรับตัวนี้โอเค คือมันน่าจะได้แค่ทีทีละคันนะมั้งจากที่ผมเดา ใช่น่าจะได้แค่ทีละคัน แล้วผมก็ดันเอาไอ้พวก เอาไอ้พวกที่ไม่ติดโล่เข้าก่อน อ๋อฮะ ใช่ยิงจัดการให้เรียบร้อยพวกเองเป็นความหวังของประเทศชาติแล้วตอนนี้ ทีนี้เข้าไป ไอ้พวกนี้เข้าไปแล้วเราจำเป็นที่จะต้องเข้าไปนี่ก่อนเดี๋ยวทางนั้นส่งช่างมา ส่งเดี๋ยวส่งช่างเข้ามาปุ๊บ ทีเนี้ยสิ่งที่เราต้องเข้าไปทะลวงคือเราต้องไปทะลวง เอ็ม ซี วี ก่อน เราต้องเข้าไปแล้วทะลวง เอ็ม ซี วี เดี๋ยวต้องเก็บ barrack ไว้เพราะว่า เอ็ม ซี วี มันจะงอกมาเรื่อยๆโอเค คือเนื่องจากว่าแมมมอสมันยิง missile ใส่คนได้เพราะฉะนั้นผมเลยไม่ค่อยห่วงเรื่องตอนที่มันปะทะกับคนเท่าไหร่โอเคให้มันกลับเข้ามาเดินด้านใน เพราะหนึ่งหลายๆ game ของ ซี เอ็น ซี มีปัญหาตรงที่ว่าพอเป้าหมายมันตายปุ๊บพอเป้าหมาย unit เป้าหมายที่เราจะสายมันโจมตีตาย ก็คือมันก็จะ มันก็จะไปเลยมันก็จะหยุดไปเลยนี่นี่คือความความกวนของมัน ส่วนตัวนี้ไม่น่ามีปัญหาไอ้พวกนี้น่าจะอยู่รอดเดี๋ยวรอไอ้พวกนั้นโหลดมาเรื่อยก็คงไม่น่ามีปัญหาอะไรโอเคโหลดไปเรื่อยเรื่อยๆทีนี้สิ่งที่ผมต้องการคือผมจะต้องยึดฐานในสักฐานเดี๋ยวผมส่งไอ้พวกนี้มา ใช่เดี๋ยวส่งช่างเข้ามาด้านใน แล้วก็เดี๋ยวไอ้พวกนี้เข้าไปเคลียร์กันด้านนู้นก่อน ไปเคลียร์ป้อมที่อยู่ตรงนี้ infantry พวกนี้มีแต่พวกมีมีแต่พวกรถมีอะไรมีแต่พวกไรเฟิลทางนั้นไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่โอเค เสร็จปุ๊บมามาทีนี้ทีมช่างทีมนี้เตรียมมา ทีนี้รถคันนี้ยิงไป เดี๋ยวไอ้พวกนี้ใครยิง ต้องดูก่อน อ๋อ ต้องดูความคุ้มค่าเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวตรงนี้หาไม่เจอว่ามันยิงจากไหนน่าจะยิงจากตรงนี้ อ๋อ ใช่ยึดจากนั้นเข้าไป น่าจะไม่รอดใช่เออช่างเถอะทีนี้เสร็จปุ๊บผมไม่รู้ว่าไอ้เรือที่มันยิงไอ้ไอ้ที่มันโดนยิงอยู่เนี่ยมันโดนยิงมาจากไหนเพราะผมหาไม่เจอ อ๋อฮะ คือมันโดนยิงมาจากไหนที่ผมหาไม่เจอจริงๆเนี่ยแปลว่าน่าจะอยู่ตรงช่วงนี้เพราะเหมือนผมเห็น projectile มันอยู่ ถ้า projectile มันอยู่แถวนี้เดี๋ยวไอ้พวกนี้มาก่อนตั้งเป็นทีมสองสวยไอเนี้ยเป็นทีมหนึ่งเดี๋ยวไอเนี้ยเป็นทีมหนึ่งทีมสองยิงนี่ก่อนทีมหนึ่งมารอหยุดหยุดหยุด โอเค เข้าจากนั้นยึดไอ้พวกนี้มา ทำลายฐานพวกนี้สิ้นซากจัดการ radar dome นี่คือจุดหมายหลักของเราพอเสร็จปุ๊บทีนี้โหลด barrack
Building.
โหลด barrack เดี๋ยวผมขอหา projectile ก่อนผมไม่รู้ว่ามันโผล่มาจากไหน ถ้ามันมาจากฝั่งเรือนี่ผมขอยอมแพ้ อ๋อใช่ ใช่นี่ผมเจอผมเจอ radar dome อีกอันหนึ่งตอนนี้เราทำลายไปแล้วสอง
Construction.
เราจัดการ radar dome ไปได้แล้วสองแล้วตรงโอ้ยตรงนี้ทางเรือเพียบเลยเว้ยตรงนี้หนีหนี
Is under attack.
หนีแนะนำให้หนีไม่ต้องเข้าป่าชดาเด็ดขาดห้ามป่าชดาคิดนะ เสร็จปุ๊บไอ้พวกนี้ลงอ่าฮะตอนนี้เรามีแมมมอสที่อยู่ตรงนี้อีกหนึ่ง คือใช่ไหมผมหาแปลแปลว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้
Unit ready.
ใช่ผมเดาว่ามันน่าจะออมจากตรงนี้ เพราะตรงนี้มี cruiser อยู่ถ้างั้นไอ้พวกนี้ปาชดะไม่ยอม ท่านี้ผมไม่ยอมเด็ดขาดเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมเตรียมสร้าง service depot มา
Insufficient
เตรียมสร้าง service depot มาเพื่อบริการในพวกนี้โดยเฉพาะ ใช่ยีเห็น cruiser ใช่ไหม ยิงสิยิงสิยิงกูบอกให้มึงยิงไม่ได้โหลดกระสุนอยู่ต่อหน้าพวกมันบัดซบเอ้ยนี่มาพอเสร็จปุ๊บหนี พอเสร็จปุ๊บหนีขี้เกียจสู้โอเคมา เสร็จปุ๊บเดี๋ยวไอ้พวกนี้เอ่อเอาไงดีเดี๋ยว
On hold.
หยุดโหลดแมมมอสเดี๋ยวเตรียมสร้าง service depot แล้วเตรียมตัวซ่อมกันต่ออ๋อ ทีนี้เดี๋ยวขอเปิด map ก่อน ในกรณีถ้าเปิด map ตรงนี้น่าจะมีอะไรให้เราเล่นกันอยู่ตรงนี้
Construction complete.
นั่นแล้วน่าจะอยู่ตรงมุมนี้แหละจะจุดหมายของเราแต่ว่าข้างบนมันไม่ยอมเรา
Reinforcements have arrived.
ข้างบนไม่ยอมทีนี้เปิด map ก่อน เปิด map เข้าไป เปิด map เข้าไป อ๋อฮะ มีฐานตรงนี้เพราะฉะนั้นวางตรงนี้ ภาวนาขอให้มันรอด ไม่น่าจะรอดแต่น่าจะอยู่รอดเดี๋ยว
Lost.
นี่ยิงจากตรงไหนถามจริง ยังจะมีอีกเหรอนี่ยิงมาจากตรงนี้กันเหรอนี่คือออกมาจากตรงท่าเรืออย่างนี้งั้นเหรอก็ได้โอเคนี่ไม่อยากเอาโล่เหล็กไปคุยด้วยเนี่ย โอเคนี่ความสะเพร่าเองผมไม่นึกว่ามันจะโหลดมาเพิ่ม เออชีวิตเออปัชดาให้ครบเลยกันใช่มันโหลดมาว่ะมันโหลดมามันโหลด cruiser มา double double cruiser ขอบคุณมากเดี๋ยวกูจะ double ปืนให้พวกมึงเห็นตอนนี้ไหมตอนเนี้ยแมมมอสคือ double ปืนให้พวกมึงขอบคุณ ทีนี้เราไม่น่ามีอะไรที่ต้องห่วงรอแค่ว่าเอ่อเปิด map ตรงส่วนนี้ ตรงส่วนนี้ใช่ป่ะคือเนื่องจากว่าผมไม่ค่อยกล้าเข้าเข้าไปอยู่ใกล้พวกมันตอนนี้ผมเจอ radar dome อยู่อีกอันข้างบนโอเคทีนี้ทีมช่างลงมา save save ไว้เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในจุดที่ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดภารกิจนี้เราหายไปก็คือเราก็ตาย เดี๋ยวใครตาย น่าจะส่วนไหนเอ่ยส่วนนี้ใช่ส่วนนี้กระจอกจริงๆนี่แมมมอสกี่คันเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้โหแหมเจอปืนใหญ่ไม่ยอมไปยิงให้ตายเถอะขอบคุณมากทหารพวกมึงฉลาดมาก อ่ะฮะ พอเสร็จปุ๊บตรงส่วนนี้เดี๋ยวต้องเดินเข้าไปตามทาง ใช่เดินไปตามทาง จากนั้นเราจะไปดูเรดาร์โดม ตอนนี้มันมีมันมันมีอันนึงที่อยู่ด้านบน ซึ่งผมไม่รู้ว่าทางขึ้นอยู่ตรงไหน เพราะตอนนี้มันเป็นหน้าผาหมด
Lost.
อ่าฮะ ทำลายตรงนี้เสร็จปุ๊บโหลด War Factory ตรงนี้ จากนั้นเราก็จะโหลดแมมมอธลงมา
Primary building selected. Building.
ที่จะบอกว่าตรงนี้ก็ไอ้นี้เหมือนกัน อ่า ตรงนี้ก็เป็น เป็นไอ้นี้เหมือนกัน หน้าผา ให้ตายเถอะนี่ผมต้องใช้เรือ ต้องต้องใช้เรือใช่ไหม
Ready. Building.
แต่ดีหน่อยภารกิจนี้ผมไม่ได้ใช้เรือ รู้สึกชอบตรงนี้แหละภารกิจนี้
Building.
อ่าฮะ ทีนี้จำเป็นต้องโหลดมิกแล้วล่ะ
Insufficient funds.
เพราะว่าไอ้พวกนี้ผมน่าจะยิงไม่เคลียร์ เสร็จปุ๊บไอ้พวกนี้ยิง gap generator ขอดูก่อนว่าตรงนี้ gap generator มันมีใกล้ๆหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นปัญหากับผมอยู่นี้ ถ้าไม่งั้นก็ต้องตัดพลังงาน แต่ว่ามันมีฐานด้านบนอยู่ ผมตัดพวกมันไม่ได้ อ่าฮะ มันก็จะมีไอ้พวกนี้โผล่มานิดนึง แต่ไม่เป็นไร ยังถือรอดตาย เดี๋ยว ยังไง คุณจะเอายังไงกับผม อ่าฮะ ตรงนี้รอดตาย ตรงนี้รอดตาย มีแค่ตรงจุดจุดนี้ เราสามารถส่งมิกมาได้ไหมตอนนี้ตังค์หมด ให้ตายเถอะเจริญชีวิตมาก ตอนนี้เหลือรถแรกกันเท่าไหร่ เสียกันไปเท่าไหร่ถามจริง เฮ้ย เดี๋ยว ให้มาประจำการห้าลำนี่คือหายไปเท่านี้เลยเหรอ
On hold.
เฮ้ย
Cancel. Building.
เอาจริง นี่นี่รถแร่หรืออะไรเนี่ยกล้าตายขนาดนี้เลยเหรอ เอาจริงดิ เฮ้ย คุณจะเก่งกาจมากความสามารถเกินไปแล้วในการดูดแร่แต่ละครั้ง อย่าบอกนะมันมาดูดตรงนี้ เฮ้ย genius มากเลยว่ะมันแบบ เฮ้ย ยอม ยอมใจว่ะ
Insufficient funds.
เฮ้ย genius มาก genius ระดับ ยอมแพ้ ยอมแพ้ ตอนนี้ต้องรอมิกอย่างเดียวแล้วล่ะ ต้องให้มิกมาช่วยกันจัดการอย่างเดียว อ่าฮะ แล้วผมลืมไปว่า มันเปิด map ไม่ได้ เออ เจริญมากชีวิต ทีนี้ทีมหนึ่งมา ทีมหนึ่งมาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้ มาเฝ้าไว้ตรงนี้ ทีนี้ อู้หู ไม่กล้าเสี่ยง เดี๋ยวทีมหนึ่งมานี่แล้วกัน อ่าฮะ เนื่องจากไม่ซ่อมฐานสงสัยมันต้องใช้มิกไปเรื่อยๆแหละ มันขึ้นได้ไหมล่ะ ไม่ได้ เพราะแล้วก็ผมก็ไม่เสี่ยงที่จะเอาเรือขนส่งมาใช้เด็ดขาด เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงเกินไปมากนะตอนนี้
Building.
ไม่งั้นผมคงต้องใช้พวกเนี้ยมา
Select target.
อ๋อ วาง วางไอ้พาราบอมนี่ไป แต่ไม่รู้มันจะใช้ได้ผลขนาดไหน เพราะผมมองมันกระจอกมากเลย แต่ไม่งั้นก็ไอ้พวกนี้มา
Select target. Reinforcements have arrived.
ใช่ ไม่น่ามี ไม่น่ามี เดี๋ยว อ๋อ นี่ไง มีป้อมอยู่ตรงนี้ อ๋อ ป้อมตรงนี้ถูกทำลายเสร็จปุ๊บ เฮ้ย แปลว่าพาราบอมก็ใช้ได้อยู่
Ready.
ถึงคราวไอ้พวกเนี้ยต้อง ต้องอยู่ให้รอดละ ถึงคราวพวกนี้ต้องอยู่ให้รอด เพราะพวกนี้ต้องกันฐานเอาไว้ แต่ก็น่าจะอยู่รอดอยู่มั้ง แต่รถแร่นี่ไม่น่ารอด ใช่
Our base is under attack.
หายหมดเลยรถแร่ ฐานตรงไหนโดนยิงอีก เดี๋ยว อ๋อไอ้พวกนี้ เออ ช่างเถอะ เสร็จปุ๊บ ไอ้พวกนี้มาคุมกันก่อน ผมต้องหาทางเปิดแมปตรงนี้ให้ได้ หรือถ้าไม่งั้นผมก็ต้องรอพาราทูปชุดต่อไป
Building.
ใช่ ซึ่งมันนานมาก งั้นผมรอพาราทูปก่อนแป๊บหนึ่ง อ๋อทีนี้พาราทูผมลงเป็นผลเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเตรียมตัวช่างเข้าไปในพื้นที่ แล้วเราจะได้เตรียมตัวยึด Chronosphere กัน น่าจะหมดแล้วมั้งหนึ่งสองสาม เรามีสี่เลยกันเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวตามภารกิจมันบอกผมแค่สามแต่ตอนนี้ผมได้ยึดตั้งสี่ เฮ้ยเจ๋ง เรามีคนเราเรามีเรดาร์โดมตั้งสี่โอเคงั้นเราช่างจ๋าเตรียมเข้ามาส่วนพวกนี้ เราแมมมอธทั้งหลายเข้ามาในพื้นที่เพราะตรงนี้ยังมีพวกนี้อยู่โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง save ก่อน เดี๋ยวเผื่อกันตายเราจะได้ขึ้น time machine กลับมาโอเค
Mission saved.
ใช่ตอนนี้เราจะต้องใช้ double ปืนคู่ double ปืน double กระบอกปืนของพวกมึงจัดการพวกมัน ใช่ อ่ะฮะ ทีนี้พอเสร็จปุ๊บเราคงไม่น่ามีปัญหาอะไรก็แค่เดี๋ยวไซโลอีกทีอย่างเงี้ยต้องการไซโลถามจริงๆแม่
Silence needed.
ให้ตายสิ อ๋อใช่โหลดแมมมอสคงไม่มีปัญหาอะไรโหลดแมมมอสทิ้งไว้เยี่ยมโหลดแมมมอสทิ้งไว้ส่วนเราช่างมา เราช่างมาลองดูก่อนว่าเข้านายนายเดียวมันจะได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ค่อยยึดอีกทีหนึ่ง
Unit ready.
อือฮึ
Building.
คือตอนนี้ถ้าจะไม่ผิดผมยึดผมทำลายเรดาร์โดมไปตั้งสามเลยนะเป็นตั้งสี่เลยนะ มันถือว่าเกินจากที่อ่าที่ครูคอมันบอกผมไปหนึ่งอัน
Unit ready. Building.
ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันมันมันไปหลบอย่างไหนไปว่าข้อมูลข่าวผิดพลาดโอเค เสร็จปุ๊บไอ้พวกนี้เป็นทอแดงเสร็จปุ๊บยึดเลย
Mission accomplished.
เยี่ยมขอบคุณมาก เราว่าคงยึดได้นะ เพราะถ้าไม่งั้นอาจจะมีพังเกิดขึ้นอาจจะมีการ Chronosphere พังเกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะเพราะครูคอมบอกผมไปสามแต่ผมทำลายไปแล้วสี่ถ้าพังก็ผมก็ไม่รู้ยังไงละ อ่าฮะ ทีนี้ผมเล่นไปได้ยี่สิบห้านาทียี่สิบสองวินาทีกับอีก ศูนย์จุดศูนย์ นาโนวินาทีคะแนนที่ผมทำไปได้คือ หกพันสี่ร้อย ซึ่งทุกวันนี้เชื่อไหมทุกวันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าหลักการคำนวณคะแนนของไอ้ game เกมนี้มันทำยังไง ไม่รู้มันขึ้นอยู่กับเวลาแล้วมันเอาเปอร์เซ็นต์ส่วนไหนมาคำนวณซึ่งผมก็ ช่างหัวมัน เพราะผมไม่ได้สนใจคะแนนอะไรตรงนี้อยู่แล้วเพราะมันไม่ได้มีผลอะไรมากเพราะว่าเกมนี้วัดกันอยู่ที่เวลาล้วนๆถ้าเกิดเราจะวัดคะแนนกันนะนะดูที่เวลาล้วนๆเลยจริงๆและตังตอนจบผมเหลืออยู่ เก้าพันเจ็ดร้อย อย่าว่าการเล่นเลิศหนึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะบังคับใช้ตังค์บอมควรตั้งแต่อ่า Command Conquer Command Conquer พวกไทบีเรียมไปจนถึง Red Alert แค่ภาคแรก แล้วก็ไทบีเรียมทั้งหลาย บังคับว่าคุณจะต้องใช้ตังค์ถ้าเกิดคุณไม่ใช้คุณเตรียมตัวตังค์หมดหรือทรัพยากรสูญเปล่าได้เลยทันทีเพราะฉะนั้นสำหรับภารกิจนี้ ขอบคุณท่านผู้ชมดูจบคลิปนะฮะลืมกดไลค์กด subscribe ถ้าเกิดชอบกันนะถ้าเกิดแคมดีหัวแต่ไงก็ติชมได้แต่อย่าด่ากันนะฮะจนถึงตอนนี้อ้อผมลืมบอกอย่างหนึ่งใน Facebook บางวันมันไม่ตรงเวลา อ่าผมจะไลฟ์ game น่าเบื่อน่าเบื่อใน Facebook ถ้าอยากไปดูก็เตรียมตัวฟังประกาศให้ดีว่าจะมีวันไหนเพราะผมไลฟ์ไม่เป็นเวลา เหมือนเวลาลงคลิปแหละลงไม่เป็นเวลาและอัดไม่เป็นเวลาด้วยเพราะฉะนั้นจนถึงตอนนี้ก็ได้สุดัญญาลาไปก่อนครับผมตัดคลิปฮะ